ต่อไปเนี้ยผมจะคุยเรื่องพระเจ้าเลย
ครับผม
เพราะว่าพี่หนุ่มแล้วก็ภรรยาแล้วก็ผมเรามีความเชื่อเดียวกัน ผมถามนิดนึงฮะทำไมพี่หนุ่มเพราะอะไรพี่หนุ่มถึงมาเชื่อพระเยซูคริสต์
เริ่มต้นจริงๆต้องยอมรับว่าครอบครัวผมเป็นคริสเตียนตั้งแต่รุ่นทวดนะรุ่นทวด แต่ว่าหลังจากนั้นก็ที่เรามารู้จักพระเจ้ามากขึ้นแค่ไหนนั้นก็ต้องแบบว่า
อืม
ตอนช่วง ผมเชื่อพระเจ้าหรือรับบัพติศมาใช่ไหมในทางคริสเตียนตั้งแต่อายุ10ขวบตอนนี้ก็38ก็ตอนนี้ 28ปีใช่ไหม
ครับ โอ้โห เออ
ก็ไม่ได้หลงออกจากทางของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าก็ปกป้องเราอยู่ในความเชื่ออะไรก็ขอบคุณพระเจ้า
งั้นผมขอยิงคำถามพี่หนุ่มเลยมีประสบการณ์อะไรที่พระเจ้าทำกับพี่หนุ่มเป็นการส่วนตัวไหม
โอ้ยเยอะมากครับ
เอาที่แบบ
เยอะ
ทีเด็ดสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง
จะเอาเรื่องยังไงดีเอาปกติผมเป็นคนที่ พื้นฐานชีวิตของตัวเองใช่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก
อ่า
เรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนไม่ใช่คนหน้าตาดีตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราเป็นคนที่เรียนเก่งอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เราเป็นคนที่เรียนเก่งมาก และในขณะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเรามองเห็นคนอื่นที่เราเขาแบบไม่ได้เก่งเท่าเราอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกภายในใจเรามันบอกว่าเฮ้ยมึงทำได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ย
อ่าประมาณว่าเหมือน
เออเย่อหยิ่งมันอวดตัวแต่ว่าไม่ได้พูดหรอกแต่ว่ามีความคิดแบบนั้นกับตัวเองรู้
อวดเหมือนอวดเออเออเหมือนข่มเขา อ่า เออไอ้มุมนี้ดีนะเนี่ย
สึกดูถูกคนอื่นอะไรเงี้ยรู้สึกดูถูกคนอื่นอืม
ผมก็เป็น
อ๋อเหรอ
เออแต่นี่ดีนะคือแบบเราไม่ได้พูดออกไปแต่มันรู้อยู่ในใจ
ใช่ใช่มันมีความรู้สึกแบบนั้น ตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนมหนึ่ง
ครับ
มหนึ่งแล้วก็ผมเรียนอยู่ที่นี่เศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับอยู่ที่มีนบุรีนะครับ
เออ
แล้วก็ตอนนั้นเทอมแรกอ่ะมหนึ่งเทอมแรกผมก็สอบได้ที่หนึ่งนะ
อืม
ก็สอบได้ที่หนึ่งของห้องอะไรเงี้ยเทอมที่สองผมก็ชิลบอกพ่อเลย ถ้าผมสอบได้ที่หนึ่งจะให้อะไรครับนี่
โอ้
<laughs> ขอของขวัญก่อน
เออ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 ต่อรองเลยต่อรองเลย
ขอของขวัญก่อน ใช่ต่อรองเลยเราก็แบบโคตรมั่นใจเพราะว่าคะแนนเก็บอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยพี่
เออ เออเออเออคือมันรู้ตัวนะเราเออ
ใช่เออมันจะได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยยังไงก็ทำอีกนิดหน่อยก็ได้เกรดสี่เกือบทุกวิชาอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยมันสอบมีสอบ3 วัน
อ่า
เราก็ไปสอบเหมือนเด็กธรรมดาก็นั่งรถเมล์ไปสอบอะไรเงี้ยมันจะมีสอบวันเว้นวันวันเว้นวันบางทีก็มีวันเว้น2 วันแต่ตอนนั้นเราไปดูตารางสอบผิด
อ่ะ
เราไปเว้น2 วันไป
อ้าวงานเข้าเลยงานเข้า
เอ้า ใช่พี่พอไปโรงเรียนใช่ไหมเฮ้ยทำไมวันนี้ผมมาโรงเรียนคนเดียวประมาณในใจทำไมกูมาโรงเรียนคนเดียววะ
เออทำไมมาคนเดียววะ
เออมันเงียบมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตกใจมากเฮ้ยเรามาสอบผิดวันหรือเปล่าวะเลยวิ่งไปดูตารางสอบเมื่อก่อนมันจะมีบอร์ดติดไว้นะม
โอ้ยขนลุกเลย
หนึ่งใช่ครับมีบอร์ดติดไว้เฮ้ยมันสอบไปแล้วเมื่อวานมันควรจะมาสอบเมื่อวานคือวันสุดท้ายของการสอบของเราอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนั้นแบบ หัวใจแป้วมากเข้าไปห้องธุรการพอดีช่วงนั้นที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่พอดีแกก็ลงมาหาปุ๊บแกก็เลยบอกว่า
อ่า
ไป บอกอาจารย์อาจารย์ผมมาสอบผิดวันอะไรเงี้ยผมมาสอบผิดวันอะไรเงี้ยเอออาจารย์ก็บอกว่าไปตามพ่อแม่มาแล้วก็บอกพ่อแม่ประมาณว่า ลูกไม่สบายอะไรหรือเปล่าอะไรถึงไม่มาสอบไม่ทันอะไรเงี้ย
เออ
พ่อแม่ผมก็มาจริงๆด้วยครับ
เออ
ผมก็นั่งอยู่ข้างนอกครับแม่ผมเข้าไปหาอาจารย์มีตอนนั้นผอเข้ามาถามทำไมเด็กสอบเกรด3.8 3.9ทำไมมาสอบผิดวันได้มันเป็นไปได้เหรอคุณมีอะไรไม่ผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็กลัวแล้วก็อยากให้แม่เราพูดบอกว่าเราไม่สบายอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
แม่ผมไปบอกครูว่า ลูกลืมมาสอบ
อืม
ลืมวันสอบ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยไม่มีอ้อมอะไรเลยบอกเลยเต็มที่อย่างนั้น เราแบบ โคตรเสียใจเลย ผลของที่เกิดขึ้นตอนนั้นใช่ไหมครับผมติดรอ5วิชาครับ
ครับ
ติดรอ5วิชาเพราะไม่ได้สอบ
เหตุการณ์นั้นเนี่ยพี่หนุ่มคิดว่าพระเจ้าสอนอะไรพี่
ในตอนนั้นผมรู้สึกว่าในตอนนั้นใช่ไหมครับในช่
อ่า ช่วงเด็กไม่รู้จะจำได้ไหมหรือว่าเอาช่วงนี้ก็ได้
วงตอนนั้นผมรู้สึกว่า ตอนนั้น
มองย้อนกลับไป
ผมไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับผมเพราะอะไรอะไรเงี้ยเพราะอะไรใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นทำไมแม่ถึงทำแบบนั้นผมรู้สึกว่าทำไมไม่ช่วยผมผมเป็นลูกนะอะไรเงี้ย
อ่า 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 เออ
ผมทำให้ผมได้เกรดดีๆสิอย่างเงี้ยเพราะว่าติดรอแล้วแก้ยังไงก็
เพราะว่าถ้าเกิดแม่บอกว่าไม่สบายสอบใหม่
ใช่สอบใหม่ก็คือปกติเลยเหมือนปกติปกติอย่างเงี้ยแต่ว่าในระยะเวลานั้น
อืม อืม
แม่บอกตรงๆว่า มันเป็นเพราะว่าลูกลืมมาสอบใช่ไหมก็เลยเป็นผลการเรียนได้รอ5ตัวพอรอ5วิชาไปสอบแก้เสร็จปุ๊บคะแนนที่แก้น่ะมันทำให้ได้เกือบเต็มทุกวิชาที่ผมสอบแก้นะ
อืม
คะแนนรวมทั้งหมดที่ผมทำได้ก็คือได้4ทุกวิชาที่ผมไปสอบวันนั้น5วิชาแต่ผมต้องได้เกรด1
อืม
5วิชา
อ่า
เพราะว่าผมมาสอบสายใช่ไหม
คือคุณแม่เนี่ยเป็นแบบอย่างของคริสเตียนที่น่ารักนะครับไม่โกหก
ใช่ ใช่ แม่ไม่โกหกณเวลานั้นผมไม่เข้าใจแต่ตอนที่ผมโตขึ้นผมถึงเข้าใจว่ารอ5ตัวที่แม่ให้มาคือรัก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 และรัก
ใช่ขนลุกเลยความซื่อสัตย์
ใช่ จริงๆแม่สอนถึงความสัตย์ซื่อแล้วพระเจ้าให้ผมมองผมว่าจริงๆแม้ผมว่าจะเก่งมากขนาดไหนแต่มันจะมีบางโอกาสที่ผมไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้และผมไม่ควรไปดูถูกคนอื่นที่เขาทำไม่ได้อย่างที่ผมเป็นอะไรประมาณนั้น
ตรงข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เลยครับในปัญญาจารย์เขียนแบบนี้
อืม
คนที่วิ่งเร็วไม่ได้เข้าที่หนึ่งเสมอไป
ใช่
คนฉลาดไม่ได้เก่งเสมอไป
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยพี่หนึ่ง
ก็เหมือนชีวิตจริงๆอะพอโตมาผมก็เลย
พี่หนุ่ม
มีใจที่พร้อมที่จะยอมรับว่าเราอาจจะไม่มัน ไม่มีสิ่งใดที่มันเป็นไปตามอย่างที่เราคิดเสมอพระเจ้าอาจจะนำพาสอนให้เราเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างผ่านทั้งเหตุการณ์ทั้งดีทั้งไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเรา
อืม โอ้โหสุดยอด
อะไรประมาณนั้น
สุดท้ายพี่
อืม
อยากให้พี่บอกหน่อยตอนนี้พระเยซูฟังอยู่พี่จะบอกรักพระองค์ว่าไง
โอ้ขอบคุณพระเจ้า จริงๆนะจะบอกรักพระเยซูนะผม มันเยอะมากไม่รู้จะบอกรักได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยพระเจ้าลูกรักพระเจ้า
ครับโอ้โหนี่ก็คือพี่หนุ่มนะฮะหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปคุยสัมภาษณ์กับภรรยาพี่หนุ่มนิดนึงนะครับขอบคุณมากๆครับพี่หนุ่มขอบคุณมากคร
ได้ครับครับสวัสดีครัับ
บ